เอา 20
กิน
ไม่ใช่ทำอะไร
กินให้ตายไปเลย <laughs> เฮียก็ซื้อกาแฟมาให้ ยายจ๋ากับตาแสงใช่ค่ะ
เป็นคลิปด้วยเนี่ย
ไม่ได้โฆษณานะคะไม่ได้มีค่าโฆษณานะคะอันนี้เป็นสปอนเซอร์จากเฮียนะคะเฮียซื้อกาแฟแล้วก็
โอ้ยคือมันไทยมาเลยคือมันไทยได้อยู่หมด
แบบซอง แบบซองแล้วก็แบบนี้มาให้นะคะ
สั่งมาแล้ว
นี่ยายจ๋าชง
เดี๋ยวก่อนเราล็อกไก่
เนี่ย มาเด้อมาเด้อพยังบริจวดกาแฟ อันนี้บริโฆษณาเด้อ
ตัวใหญ่ผมไปรัดสายน้ำโอ้ยท่อน้ำ
ที่เวลาในเล้าไก่ไกลกว่าผมหรือเปล่า
ป้าจ๋าอยากบอกว่า
น่าจะพอดี
มีเด็กน้อยที่เพิ่น
ว่ามันใช้แค่ครึ่งเดียว เพราะผมล็อกแค่หน้า
ส่งกาแฟแค่กระป๋องเดียวเพิ่นได้รถนะ
โอเค ผมสั่งแล้ว
เป็นเพื่อนของลูกสาว เพิ่นได้รถ
น่าจะพอจริงเขาเอามีน้องไอ้หรอก
Honda อีหยังอะนะ Honda Civic บอก นี่ อันนี้ ป้าจ๋าบ่ได้ส่งดอกกินอย่างเดียวกินแล้วก็ทิ้งป้าจ๋าฮะ กินอย่างเดียวกินแล้วก็ทิ้ง
ไม่มา
เรา ไปเอาลงแล้วเข้ามาเอาเชื่อเลย
นี่ นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเออมืดมาแล้ว นี่ ยี่ห้ออย่างก็บ่รู้ล่ะ เนสกาแฟเนสกาแฟบอดี้กินทุกอย่าง กินทุกอย่างที่เพื่อนให้มาเพราะว่ามันเป็นของฟรี เพื่อนอาจจะถามว่าป้าจ๋า ยาบำรุงอย่างบ่มีคือกันรังนกรังนกได้คือกันค่ะได้คือกัน แต่กาแฟนี่เพื่อนเห็นว่าบางทีส่วนมากป้าจ๋าซื้อเนาะป้าจ๋าซื้อทุกยี่ห้อค่ะบ่ได้เลือกว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นี่นี่นี่มาเด้อพะยังบ่ได้กินมาเบิ่งเลยจวดจ้าด
ไม่ค่อยโดดนะมันซ้อมนั่นได้
อันนี้แค่ส่วนนึง อันนี้เอามาแค่ส่วนนึง ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เฮียไปใช้ อันนี้ป้าจ๋าส่งแล้ว แล้วนอนได้อยู่บ่ป้าจ๋านอนได้ อันนี้พ่อบ้านนักแจ๋ว กาแฟเป็นหลัก กาแฟ กาแฟ ขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ บ่แม่นสปอนเซอร์จากบริษัทกาแฟเด้อสปอนเซอร์จากเฮียป้าจ๋าเด้ออันนี้ค่ะ คือบอกไว้ก่อน เธอก่อนแบบแพ็คแบบยาวเลยเธอก่อนนะแบบแพ็คยาวแล้วป้าจ๋าสิไปเฮ็ดงานแล้วแต่เพิ่นหิ้วกาแฟมาให้ป้าจ๋าเลยคลิปป้าจ๋าตัวนี่ป้าจ๋าเลยว่าแนวนี้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อใครอยากจวดมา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 จวดกับป้าจ๋าเด้อค่ะทุกๆบ้านป้าจ๋าบ่มีขี้ที่ รุ่นป้าจ๋าบ่ขี้ที่ขี้เหนียวมาเลยค่ะใครมากินกับป้าจ๋าได้กินแน่นอน มีทั้ง นี่ ขอบคุณนะคะเห็นบ่นี่ป้าจ๋าบ่ได้ตัวได้อันนี้เป็นแบบเม็ดที่ พ่อบ้านมักหลายกับเพิ่นก็ซื้อมาให้นี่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  แบบเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวป้าจ๋าให้เบิ่งอ้าวป้าจ๋าว่าสิเฮ็ดคลิปสั้นนี่แบบนี้เฮ็ดแบบหมุนๆนี่พ่อบ้านอยากเล่นอันนี้พ่อบ้านอยากเล่น นี่มีค่ะ นี่ แบบดริปแบบเดิบอีหยังเพิ่นค่ะ มีมาเป็นสด ลูกสาวซื้อมาให้ แต่กาแฟเพิ่นก็ซื้อมาให้ เพิ่นซื้อมา อันนี้รุ่นที่ 2 แล้วนี่ค่ะ อันนี้ค่ะรุ่นที่ 2 แล้ว มานะคะ อันนี้บ่แม่นอันนั้นเด้อ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ อันนี้คือเฮีย เฮียค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ก็บ่แม่นเฉพาะป้าจ๋ากับพ่อบ้านกับน้าแก้วหรือไผมาก็กิน ก็ไว้นี่ล่ะ กระติกน้ำฮ้อนป้าจ๋าจับฉลากได้ มื้อปีใหม่ป้าจ๋าได้กระติกน้ำฮ้อน พี่น้องป้องปายอยู่เป็น 10 ปีได้กระติกน้ำฮ้อน หัวละเบลอเด้ แต่ก็ได้คือก็ดีคือกัน ได้หยังก็ดีเบิด กระติกน้ำฮ้อนหม้อหุงข้าวป้าจ๋าแค่นี้ล่ะ นี่ๆๆ ขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ไม่ได้โฆษณานะคะ บ่ได้โฆษณาเด้อ อันนี้ค่ะ บ่ได้โฆษณา บ่ได้มีค่าโฆษณาหยังเด้อ แต่ถ้าสิเอามาให้ป้าจ๋ากับพ่อบ้านฟรีเนี่ย จะขอบพระคุณมากมายค่ะ อันนี้อันได้สปอนเซอร์จากเฮีย สปอนเซอร์จากเฮีย ไม่ได้โฆษณาเหมือนกันนะคะ เป็นกาแฟเม็ด เพราะว่ากินนะป้าจ๋าคือกินให้แล้วนอนได้ นอนได้อยู่เลย มันเมื่อยอะนะ มันเฮ็ดหลายอย่างอยู่ มันเฮ็ดหลายอย่างอยู่ บ่แม่นเฮ็ดแค่อย่างเดียวเนาะ มันก็เมื่อยเนาะ กะเพิ่นก็มีน้ำใจมาฝากหั้นนะ บางเทื่อก็เป็นพวกรังนกรังหยัง อันนั้นแล้วแต่หั้นนะ เทื่อก็เป็นยา ถ้าเพิ่นได้อันใดแบบเพิ่นก็มาฝาก ติดไม้ติดมือมาฝาก เพิ่นก็ อุ้ย ต้องเป็นหยังต้องซื้อมาให้ป้าจ๋ามากมาย อลังการเวอร์วังอลังการ ก็บ่แม่นจ้ะ พอสมมาพาควร พอสมเหตุสมผลจ้ะ บ่แม่นว่าเยอะแยะมากมาย ขอบพระคุณมากมายค่ะ 4 นาทีเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ป้าจ๋าไปซ้าเด้อ เพราะว่าป้าจ๋าสิมีจับไก่มื้ออื่นนี่ สิมีจับไก่ ถ้าจับไก่เดี๋ยวป้าจ๋าลงให้อีก มีจับไก่แล้วก็เตรียมเล้าไก่สามสาย รู้สึกสิมี ขอบพระคุณนะมากมายนะคะ สำหรับผู้สนับสนุนที่มีออเดอร์ไก่สามสาย 2,000 นะคะ 2,000 ตัวเนาะค่ะ ที่ให้ป้าจ๋าดูแลเนาะค่ะ อันนี้ป้าจ๋าก็เป็นแค่ผู้ดูแล แต่ป้าจ๋าก็ขอเป็นตัวแทนขอบพระคุณเนาะค่ะ ขอบพระคุณผู้ที่สนับสนุนให้กำลัง ถ้าเพิ่นบ่สนับสนุนป้าจ๋าก็บ่มีงานเฮ็ด ว่าง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ถึงแม้สิเป็นของเพิ่น แต่ป้าจ๋าก็บ่ได้อันน่ะ แต่ป้าจ๋าก็มีส่วนได้ส่วนเสีย คือได้เป็นลูกจ้าง ได้เป็นเงิน ได้เป็นค่าแรงแบบนี้เนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ป้าจ๋าขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเลิฟไลค์ ขอบคุณป้าจ๋าไปซ้า อ่านคอมเมนต์ซ้า ตอบเพิ่น ป้าจ๋าเมื่อยค่ะ เมื่อวานนี่ ขอโทษขออภัยเด้อ เมื่อวานป้าจ๋าย้านบ้งแฮงไปถ่ายอะนะ บ้งจับขาป้าจ๋ากระโดดแล้วกระทืบขาแฮงอะนะ กระทืบขากระแทกใส่ซีเมนต์ เพราะว่าป้าจ๋าคิดว่า สิสลัด แต่ความตกใจนะ มันก็เลยเฮ็ดให้ขาป้าจ๋านี่กระแทกใส่แบบเนี้ยนะ มันทำให้กระดูกอีหยังป้าจ๋าเว้าบ่เป็น มันก็เลยพลิก เมื่อวานป้าจ๋าสิลงคลิปตอบคอมเมนต์ก็บ่ได้ลงคลิป ก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลย เจ็บแฮงไง พ่อบ้านเอายาทาให้ ย่านย่างบ่ได้นะ ย่านได้ไปฉีดยา พ่อบ้านเว้าให้ ถ้าเฮียฮู้จัก เฮียก็สิให้ไปฉีดยาเลยนะ แบบนี้ แบบย่านเจ็บแฮง ย่านอักเสบแฮงนะ ป้าจ๋าก็ได้ยาทาแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ บ๊ายบาย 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์คือเฮีย บ่แม่นบริษัทเด้อ บ่แม่นบริษัทอีหยังก็เนสกาแฟ อันนี้บ่แม่นเด้อ อันนี้หาเฮีย ป้าจ๋าหลากหลายได้ รอบก่อนป้าจ๋ายังบ่ได้ลงคลิปเลย รอบก่อนที่เพิ่นซื้อมาให้ค่ะ ป้าจ๋าเฮ็ดแล้วก็เปลี่ยนใจ ย่านเป็นโฆษณาแบบนี้ บ่ได้โฆษณาเด้อจ้ะ เฮียเพิ่นเอามาให้ป้าจ๋าอีหลี ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆ ป้าจ๋าขอโทษเด้อ อ่านเม้นไปหาซ้า มื้อนี้ยอมรับ ยอมรับ ยกมือเลยค่ะ ยกมือเลย บ๊ายบาย ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ